อ่ะไปดูข่าวที่2นะคะสำหรับความคืบหน้าคุณฌอนบูรณะหิรัญนะคะไลฟ์โค้ชชื่อดังที่ก่อนหน้านี้แถลงออกมาว่ายอมรับความผิดพลาดขอโทษเรื่องการรับบริจาคเงินช่วยเหลือดับไฟป่าแต่ทีนี้เนี่ยดูเหมือนมันจะยังไม่จบนะคะดูเหมือนว่ายังจะถูกถล่มอย่างต่อเนื่องเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพจ CSILA นะคะออกมาแฉอีกว่าทะเบียนรถหรูของคุณฌอนเนี่ยเป็นทะเบียนปลอมค่ะโดยโพสต์ข้อมูลที่ระบุบอกว่าทะเบียนรถ i8 ของคุณฌอนอยู่ในสถานะยกเลิกทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ 22 เดือน 8 ก็คือสิงหาคมปี 60 นะคะแต่ว่าทำไมหลายคนก็ถามว่าอ้าวทำไมตอนนี้ยังสวมได้ก็อาจจะเป็นการสวมทับหรือเปล่าหรือที่เราเรียกกันว่าทะเบียนปลอมนอกจากนั้นนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรก็มีการก่อนหน้านี้เขามีการไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดบอกว่าเนี่ยตอนนี้บัญชีคุณฌอนยังเปิดรับการบริจาคอยู่เลยเขาบริจาคไป10 บาทก็เลยไปแจ้งความเอาผิดทีนี้พอมี statement ออกมาทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ไปที่สภ.ปากเกร็ดเหมือนเดิมเอาเอกสารหลักฐานไปให้ก็จะมีการแสดงนะคะในเรื่องของการไปเห็นว่ามันมีข้อสังเกตหลายอย่างที่มีการสงสัยและติดใจอยู่ในประเด็นของเรื่องการชี้แจงอย่างแรกคือมีการโอนเงินเพื่อชำระค่าบัตรเครดิตเมื่อวานนี้วีเจคิมพูดไปแล้ววันที่ 2-4 เมษายน 260,000 บาทแล้วก็มีการคาดเดานะคะกันว่าเป็นเงินที่ฌอนเนี่ยนำไปจ่ายเพื่อ boost post แฟนเพจหรือเปล่า ประเด็นที่ 2 คือในเงินจำนวนที่โอนเข้ามามีการถอนไป 7 ครั้งรวมเป็นเงิน 1,260,000 บาทโดยใน 1 ล้านบาทนั้นเนี่ยถอน 2 ครั้งแล้วก็เป็นครั้งละ 500,000 บาทนะคะไปยังบัญชีที่ชื่อว่าฌอนบีแล้วก็เขาบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นอีกบัญชีหนึ่งของคุณฌอนนะคะประเด็นที่ 3 คือหลังจากปิดรับบริจาคมีการถอนเงิน 5 ครั้งครั้งที่มากที่สุดในจำนวนเงินก็คือ 224,988 บาท 48 สตางค์ ไปยังบัญชีที่ชื่อว่าเชียงใหม่เดลต้าอีซึ่งก็คาดว่าจะเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องยังไงกับคุณฌอนนะคะ ทีนี้พอมีการเอาข้อมูลไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทางด้านของพันตำรวจเอกพงษ์จากปรีชาการุณพงศ์นะคะก็เป็นผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดบอกว่าวันที่ 7เนี่ยจริงๆเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการออกหมายเรียกตัวคุณฌอนมาให้ปากคำในวันที่ 14 แล้วเพื่อที่จะชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าเรื่องของพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันจะมีความผิดในเรื่องไหนเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมก่อนหน้านี้เนี่ยมีการส่งจดหมายเรียกขอเอกสารไปยัง 4 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือหนังสือถึงสำนักงานใหญ่ธนาคารกสิกรไทยเพื่อขอ statement บัญชีที่เปิดรับบริจาคหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เรื่องขอตรวจสอบการขออนุญาตทำการเรี่ยรายหนังสือถึงผอ.สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 จังหวัดเชียงใหม่กรมอุทยานและพันธุ์พืชเรื่องมีการได้รับบริจาคสิ่งของจริงหรือไม่ แล้วก็หนังสือถึงนายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะเรื่องที่จะขอตรวจสอบการขออนุญาตทำการเรี่ยรายโดยส่งหนังสือไปตั้งแต่1กรกฎาคมทีนี้เขาก็บอกว่าในครั้งนั้นเนี่ยที่ขอไปเป็นการขออย่างเร่งด่วนนะคะเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจรวมไปถึงหลายๆคนก็บอกว่ามันคล้ายๆกับคดีของน้องชมพู่อะค่ะที่ยังดูไม่มีวี่แววว่ามันจะคลี่คลายได้ง่ายๆในเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามนะคะว่า14กรกฎาคมนี้คุณฌอนจะเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดหรือไม่ค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ